ครับสวัสดีนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับก็จะเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับ เกียรติบัตรนะครับ ซึ่งเป็นเกียรติบัตรออก ปรับแต่งวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวสดใสนะครับ อย่างที่เราเห็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะครับ ว่าเราจะปรับแก้ไขอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะโหลดยังไงนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เราต้องเข้าไปโหลดนะครับ ก็คือลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ แปะลิงก์ไว้ให้อยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างคลิปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้ามาเสร็จโหลด ก็จะขึ้นกรอบหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรานำนำคีย์นะครับ นำคีย์ซึ่งอยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ Copy ไว้นะครับ แล้วก็นำมา วางนะครับนำมาวางบริเวณตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม รอแป๊บนึงครับ ก็จะได้กรอบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวที่เราจะเลือกใช้งานนะครับ ก็จะเลือกใช้งานที่ตัวนี้ครับ เป็นตัวสีเทานะครับ ไม่แนะนำให้กดตัวนี้นะครับ ให้ใช้ตัวนี้ด้านนี้แทนนะครับ ขนาดก็จะประมาณ สิบสี่จุดแปด เมกนะครับ สามารถปรับแก้ไขได้ครับ โอเคผมกดที่ ดาวน์โหลดครับ ช้าเร็วก็แล้วแต่เครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ วิ่งวิ่งวิ่งไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไป ในตัวงานก็คลิกตรงนี้เลยได้เลยนะครับ คลิกนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ extract to นะครับ ก็เลือกตำแหน่งที่เราจะนำไฟล์ไปเก็บนะครับ สมมติผมกดมาไว้ที่บริเวณ บนหน้าจอนะครับ เดสก์ท็อปนะครับ สร้างชื่อนี้นะครับ เอาละครับผมไปดูที่หน้าจอ ก็จะ เห็นไฟล์เอกสารของเรานะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับไฟล์เอกสาร ถ้าเราดับเบิลคลิกปุ๊บก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ดับเบิลคลิกจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่เราต้องมีโปรแกรม Adobe Photoshop ด้วยนะครับ เพื่อทำการปรับแก้ไขได้ด้วย นะครับ โอเคได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับแก้นะครับ ด้านนี้ผมได้ทำดำเนินการแบบจัดไว้ให้เป็นระเบียบแล้วนะครับ ว่าจะเป็นกรอบตัวหนังสือตัวนี้ก็คือเจ้านี่นะครับ นะครับแล้วพวกนี้แสงก็ข้างบนเนี่ยครับ แสงครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ก็พวกสี่เหลี่ยมพวกนี้นะครับ อยู่ข้างล่างบริเวณข้างล่างครับ แถบเหลืองขวาก็เจ้านี่ครับ อ่าเราผมจะเล็กลงนิดนึงครับ เหลืองซ้ายก็ฝั่งโน้นนะครับ นี่เหลืองซ้ายนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับไปคลี่ออกมา พวกดอกไม้ก็อยู่ข้างล่างเนี่ยในกลุ่มดอกไม้นะครับ อ่าลองกดดูเปิดเปิดตาปิดตาดูได้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแถบซ้ายแถบขวาเห็นไหมครับ หายไปแล้วครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ปิดออกก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะดูโลแบบนี้นะครับ ถ้าอยากได้เอาเจ้าแถบนี้ออกด้วย ก็ได้ก็จะมีอยู่สี่เหลี่ยม อย่างเงี้ยครับ เราปรับได้นะครับ ตามเราต้องการได้ อลองเปลี่ยนสีของข้างหลัง ถ้าเรารู้สึกว่ามันอ่อนหรือมันเข้มไปเราก็ปรับตรงนี้ได้ นะครับ ให้อ่อนเข้มหรือขาวไปเลย บางคนบอกว่ามันเปลืองหมึกจังอะนะครับ ก็ปรับซีดๆก็ได้นะครับ ให้ประหยัดหมึก แล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนแบบสดใสเลยเต็มที่เลย ดูสว่างเข้มสดใสดี แล้วแต่คุณชอบครับ ลองปรับได้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ และท่านอยากให้เราสร้างสรรค์ผลงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝาก กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ